ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวของวาคิรีธาตุน้ำกันนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับผมในซีซั่นนี้นะผมโหแบบเก่งแบบเก่งมากอะในคอนเทนต์ RTA Guild War Sig War คือแบบโดดเด่นมาก ถ้าเป็นคอนเทนต์การตีคนเนี่ยผมยกให้วาน้ำเป็นโนหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันเก่งจริงๆนะผมเดี๋ยวเรามาพูดกันก่อนว่าตัวของวาน้ำเองอะทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ skill เป็นยังไงการใส่ rune เป็นยังไงการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่ก่อนอื่นจะไปรับชมเนื้อหาขอฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเราครับใครที่สนใจเติมเกม Summoners War ราคาที่ถูกกว่าเติมเองนี่นะครับผม PowerPay ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะแล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของการจ้างฟาร์มนะครับผมตอนนี้ RTA ก็จะตัดแล้วครับเยอะใหม่เซิร์ฟฟาร์มลิงก์อยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะจ๊ะนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคครับทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวของวาน้ำกันบ้างครับวาน้ำเนี่ยเป็น monster สาย HP นะครับผมที่มีค่า base stat ไม่แย่เลยนะครับผม speed สูง def สูงHP สูงแล้วก็ ATK อาจจะออกต่ำๆหน่อย แต่ว่าวาคิรี่เนี่ย awake มาเนี่ยจะได้ crit rate 15% ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าวาคิรี่เนี่ยพอ awake มาได้ crit rate 15%เนี่ยมันทำ rune ง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับผมก็หลายคนก็เลยแบบพยายาม generate ตัวน้องเนี่ยให้เป็นสาย damage ไม่ได้เป็นสายแบบแค่ถึกอย่างเดียวก็คือมีการทำ damage ได้บ้างอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับผมทีเนี้ยบอกก่อนเน้นย้ำนะครับผมว่าวาคิรี่ธาตุน้ำไม่ได้เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้น จริงๆต้องบอกก่อนว่าวาคิรี่ธาตุน้ำเนี่ยมันเหมาะกับคอนเทนต์ที่เริ่มโตแล้วไอดีบ้านเริ่มโตแล้วตีคนโดยตรงแล้วโดดเด่นในเรื่องการตี Arena RTA Guild War Sig War นั่นเองนะครับดังนั้นผู้เล่นเริ่มต้นถ้ามีตัวของน้องเก็บไปก่อนเพราะว่ามันใช้ rune ค่อนข้างยากมากๆนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวของ skill กันบ้างครับ skill วาคิรี่ธาตุน้ำครับ skill ที่1ครับเป็นการตีแล้วก็มีโอกาสที่ 20%เนี่ยเป็นการเพิ่ม cooldown นะครับผมกับศัตรูเนี่ย1 turn นะครับสมมติตีปั๊บเนี่ยศัตรูแบบโดนเพิ่ม cooldown ไป1 turn เลยนะมีโอกาสตั้ง 20% ถือว่าเยอะมากๆและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับกรณีที่ตัวของวาคิรี่เนี่ยจิ้ม skill ที่1แล้วศัตรูตายน้องจะเป็นการโจมตีด้วย skill ที่2แบบสุ่มนะครับผมจะโดนตัวไหนก็ได้นะผมประมาณนั้นละกันนะครับผมทีนี้มาถึง skill ที่2กันบ้างครับ skill ที่2ครับเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวครับผม skill เนี่ยจะเป็นการ1ลดความเร็วของศัตรู2 turn 2คือเป็นการแช่แข็งนะครับผมเวลา1 turn ลดความเร็วไม่พอแช่แข็งได้ด้วยนะครับผมที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยคือปริมาณความเสียหายนะผมจะเป็นการแบบเหมือนคล้ายๆว่ายิ่งเลือด HP ศัตรูเยอะนะครับผมก็ทำให้ตัวของน้องเองตีแรงขึ้นเอาง่ายคือ monster ที่แบบสายถึกนะครับผมเจอน้องไป skill 2เนี่ยเจ็บมากๆนะครับผมบอกเลยนะฮะและที่สำคัญคือน้องกิน skill เต็ม cooldown เพียงแค่2 turn เท่านั้นเองแป๊บเดียวคือมาแล้วนะผม skill ที่2คือแบบ turn ไวมากๆนะผมแล้วก็ไคลแม็กก็คือ skill ติดตัวนะครับผมคือ1จะเป็นการลดความเสียหายในกรณีที่เราตีติดศัตรูตีเราไม่คีความเสียหายจะลดลงถึง 20% 2 กรณีที่ศัตรูตี critical ครับน้องจะเป็นการถอน buff แดงทั้งหมดของตัวน้องออกหมดเลยครับแค่ตีติดคีแค่ครั้งเดียวครับน้องถอน buff แดงทั้งหมดในหัวของน้องออกหมดเลยแล้วก็ลดความเสียหายของการติดคีเนี่ยลงครึ่งหนึ่งคือเยอะมากนะจ๊ะคือสมมติว่าตี100หน่วยตีติดคีวาปั๊บเข้าแค่50คือแบบฮะน้องอะไรเนี่ยคือแบบตีไม่ติดคี damage ก็เบาลง 10% ตีติด cri damage ก็เบาลง 50%พร้อมกับการถอน debuff แดงในหัวตัวน้องด้วย เก่งมากๆครับผม แล้วนอกจากนี้ครับ เมื่อตัวของน้องเนี่ยได้เข้า turn นะครับผม น้องจะเป็นการ healing ให้ตัวเอง 10%แล้วให้กับเพื่อนที่เลือดต่ำสุดอีก 10%ด้วย โอ้โหเรียกได้ว่าแบบ <laughs> ความเก่งคือที่หนึ่งจริงๆครับสำหรับตัวของวาคิรีธาตุน้ำนะครับผม แล้วก็ต่อมาครับผมสำหรับตัวของ lead skill นะครับผม lead skill เนี่ยเป็นการเพิ่ม buff แบบเพิ่มอัตราการติด critical เนี่ย 33%ในคอนเทนต์ arena คือแบบน้องน้องจะเก่งเกินไปไหม คือตัวของวาคิรีมันเป็นสายตีคนอยู่แล้วนะ ถ้าได้ lead ไปด้วยเนี่ยคือแบบมันเติมเต็มในเรื่องของ cri rate เพิ่มขึ้นแบบบึ้มบัมซัมเบ้มากนะผมประมาณนั้นละกันนะฮะ Awake มาได้ cri rate นะครับผมถือว่าเป็นตัวนึงที่เก่งมากๆเลยนะครับผมอ่ะวาคิรีครับวันใส่เป็น rune EX แล้วก็ Destroy จริงๆ ต้องบอกก่อนว่าวาคิรีเนี่ยในคอนเทนต์ RTA กับ Sig War ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่า Sig War ประมาณ 70-80%เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ X Destroy นะครับผม rune ก็จะประมาณนี้ครับ rune มันต้องแบบแน่นประมาณหนึ่งครับเพื่อนๆวาคิรีต้องการ speed ต้องการเลือดต้องการ cri rate ต้องการ ATK ครับยืนพื้นหลักๆวาคิรีจะต้องการอยู่ทั้งหมด 4 ค่าด้วยกันนะครับผมจริงๆต้องมีแม่นยำมาด้วยนะ แต่ว่าแบบผมทำไม่ถึงจริงๆนะครับผมประมาณนี้นะครับ อันนี้คือไม่มีหินเสริมนะครับเอ้ยมาแล้ว อาจจะปะฮึไม่มีหินเสริมเด้อมาแล้วหินเสริมป้าบอู้เสริมได้4เฟียวเงาะจ้า ใกล้แล้วใกล้แล้ววาคิรีผมก็จะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับผมแล้วก็ช่อง2ครับจะเป็น speed ครับประมาณนี้ <coughs> แม่นยำต้องมีติดไว้บ้างนะครับ ถ้าไม่มีติดเลยก็อาจจะเหงาหน่อยนะครับผมประมาณนี้ นี่คือวาคิรีของวันนะครับมันมี 2 ตัวนะเดี๋ยวให้ดูทั้ง 2 ตัวเลย artifact ครับวันจะใส่เป็นกันลมนะครับผม 14%กันลมแบบเยอะๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มันจะเน้นไปทาง skill 3ฟื้นฟู skill 2 damage skill 2แม่นยำประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้สำหรับตัวของวาคิรีนะมี 2 ตัวนะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ <coughs> ประมาณนี้ครับ มัน rune ของวาคิรีจะอ้วนๆหน่อยครับเพื่อนๆเพราะว่ามันต้องการ stat ที่เยอะนะครับผม ประมาณนี้ครับ ชึบ ประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้จะแบบไปทางอ้วนๆนะครับเน้นเลือดเยอะๆนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมก็จะเป็นการ damage ธาตุลมนะการ damage ธาตุลม damage ธาตุไฟแรงขึ้นการ damage ธาตุน้ำนะครับผมเลือดลด def เพิ่มนะแล้วก็ต่อมาครับผมจะเน้นไปทาง skill 2 crit damage แล้วก็ skill 2แบบแม่นยำนะครับประมาณนี้นะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวาคิรีของวันเนี่ยใช้งานใน moment แบบไหนยังไงบ้างนะครับผมวาคิรีเนี่ยอันนี้คือซีควอลเพิ่งจบไปนะผมเดี๋ยวเปิดคลังสมบัติก่อน เมื่อวานคือแบบ ลง stream เสร็จผมแบบปวดหัวมากครับแล้วก็ไปบ้านปู่เสร็จผมกินยาเสร็จผมหลับเลยทุกคนผมแบบไม่ได้ stream ต่อแบบหลับตั้งแต่2 ทุ่ม 3 ทุ่มมั้งผมปวดหัวมากอะเมื่อวานเหมือน feeling นอนน้อยมั้ง วาคิรีผมใช้ทีมกันบ้านแบบนี้อันนี้ลองทดสอบดูก็ถือว่ามันเฟี้ยวอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูว่าเอ้ยจริงๆวาคิรีเอามากันบ้านแบบไหนได้บ้างนะครับผมให้ดูกัน ชึบชึบชึบ นี่แบบนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็ได้ครับผมวาคิรีกันบ้านนี้ได้เด้อนะครับผม คือวาคิรีเนี่ยเอาไปแท้งแบบพวกเสือได้เลยนะแบบเป็น tank damage ธาตุลมอ่ะถ้าเจอ tank damage ถ้าเจอธาตุลมไปเนี่ยวาคิรีสามารถเอาไปแท้งได้เลยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะ อันนี้ผมพยายามใช้ monster ที่แบบบ้านๆคือช่วงนี้ผมอยู่ในช่วงการทดลองตีปั๊บทดลองตีปั๊บทดลองตีปั๊บทดลองเป็นการทดลองบ้านนั่นเองครับ จริงๆตัวของนารูโตะเองผมก็จะทำอยู่นะเพราะว่าตัวน้องเก่งมากนะผมแล้วก็เป็นตัวนี้ เราจะ support นะครับเราจะให้ตัวของวาเลยแท้งยาวๆเลยครับอันนี้เราจะมาฉายแสงวาคิรีนะผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม เราจะมาฉายแสงวาแบบเต็มตามแบบบึ้มบั้มซัมเบนะผม โอเค <coughs> บับ เขาถึงแล้วฮิวให้ตัวเองครับปึ๊บนี่ปึ๊บวายไหมมันฮิวให้ตัวเองได้ด้วยนะผมประมาณนี้อันนี้เราจะเก็บตัวของริวก่อนก็ได้ครับแล้วแต่เลยนะครับผมเห็นไหมถ้าสมมติว่าตัวศัตรูตีติด critical ครับตัวของน้องเนี่ยเป็นการลบในเรื่องของ rebuff แดงทั้งหมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น buff stun อะไรพวกนี้มันลบออกหมดเลยเด้อนะครับผมแล้วเราก็โยนเชิญให้วาคิรีนะผมปึ๊บวาคิรีจะได้ฮิวด้วยนะครับวาคิรีจะฮิวให้เพื่อนด้วยเห็นไหมมันฮิวให้ฟักทองด้วยครับประมาณนี้นะครับนี่ บึมจัดบึมจัดทุกคน อันนี้เราจะมาฉายแสงให้วาคิรีนะผมจริงๆบ้านนี้เราสามารถใช้ทีมแบบนี้เข้าได้เลยนะครับอันนี้บอกก่อนว่าค่อนข้าง safe มากๆเด้อจริงเพราะว่าตัวของฟักทองมันไม่รับเกราะแตกนั่นเองนะครับผมแล้วฟักทองเนี่ยพยายามใส่กันแบบกันธาตุไฟเยอะๆนะครับผมจะช่วยได้เยอะมากนะครับแล้วฟักทองเนี่ยมันจะมีในเรื่องของแบบโล่อมตะนะครับโล่แบบไม่ใช่โล่อมตะสิโล่เลือดครับมันทำให้ตัวของฟักทองเองอ่ะมันแข็งมากๆเลยนะผม นี่จิ้มไปฝั่งศัตรูไม่มี healing นะครับเราเน้นนวดได้นะครับผมประมาณนี้ อันนี้กด auto เลยละกันนะฮะ สบายมากครับจริงบอกเลยว่าทีมนี้ easy จัดนะปื๊บแต่ว่ามันจะ easy ก็ต่อเมื่อเรามีวานะครับเพราะว่าวามัน healing ด้วยนะครับผมถ้าไม่มีวาอาจจะไม่ได้ easy ขนาดนั้นนะเพื่อนๆอันนี้บอกก่อนเลยนะเพราะว่าการที่เราจะใช้ตัวของลากูนี่แล้วก็ตัวของฟักทองไปด้วยเนี่ยมันทำให้ ภาพรวมต่างๆเนี่ยมันไม่มี damage เลยครับมันจะมี damage แค่วาเท่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าวาเราถึกพอครับเราสามารถที่จะมานวดแบบนี้ได้เลยนะผมประมาณนั้นละกันเนอะ ทีมนี้ก็อัตราการลื่นอยู่ที่สักผมให้ประมาณ 10-20% เลยด้วยซ้ำถ้าแบบกรณีที่ไม่โดนแบบ extra turn รัวๆเนี่ยผมว่าถ้าจะเป็นแทบจะไม่แพ้เลยด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่าตัวของวาเนี่ยมันค้ำจริงๆแล้วก็ลาคูนี่มันค้ำมากๆครับผม แต่ทีเนี้ยมันจะมีจังหวะซีดคอมก็คือถ้ากรณีที่น้องเสือเราเนี่ยจิ้มตัวของลาคูนี่แล้วเกาะแตกเนี่ยบรรลัยครับผมแค่นั้นแหละแต่ว่าส่วนมากลาคูนี่จะไม่ตายจากจังหวะที่ตัวของ ไอ <coughs> เขาเรียกอะไรนะคิเมล่ากระทุ้งทีเดียวเพราะว่าส่วนมากลาคูนี่เราใส่เป็นเนมิซิสนะครับผม คิเมล่าของเราจะใส่เป็นเนมิซิสนะครับเฮ้ยลาคูนี่เราใส่เป็นเนมิซิสพอแบบเลือดน้องไปถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะมันจะฮิวให้ตัวมันจะเกรดมันจะเต็มครับแล้วมันก็จะกลับมาฮิวให้ตัวเองครับยกเว้นแต่โดนคิเมล่า X ประมาณ4ทีอ่ะอันนั้นคือลาคูนี่ได้ไปเลยครับผมอันนี้คือเท่าที่ลองมาเนี่ยเคสส่วนมากที่จะลื่นก็เพราะแบบนี้แหละนะครับผม จิ้มไปเนี่ยเห็นไหมตายแล้วนะครับเราเน้นนวดอย่างเดียวเลยผมeasy มากลากูนี่เนี่ยใน ID เนี่ยผมแนะนำว่าประมาณสัก3ตัวติดไว้ก็จะดีมากๆนะสำหรับ ID ที่แบบบ้านเริ่มแบบ2ทอง3ทองเนี่ยจะดีมากๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าในทางกลับกันถ้าสมมติในกรณีที่ID ของเรายัง ไม่ได้โตมากไม่ต้องปั้นซ้ำก็ได้ครับเพราะว่าการปั้นซ้ำมันเหมาะกับ ID ที่เริ่มโตเจอทีมซ้ำๆอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะอย่างเงี้ยเมื่อกี้ <coughs> เสือตีลาคูนี่ก่อแตกจะรั่วเขาให้ แต่ก็ไม่แปลกครับผมเพราะว่าตัวของเสือมันมีแพสมันมีเงื่อนไขคือถ้า ATK เยอะกว่าศัตรูมีโอกาสเคสก่อแตกนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะนี่เห็นไหมสบายปะ easy จัดนะครับผมสามารถเป็นทีมบุกก็ได้แล้วก็ทีมรับก็ดีนะผมทีมรับเนี่ยจริงๆเอามาเล่นได้หลากหลายมากๆเอามาเล่นเกมยื้อก็ได้เอามาเล่นทีมบุกก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่ส่วนมากวาน้ำผมเห็นถ้าเอามาเล่นทีมรับก็จะเป็นใน phase ของ แบบเล่นยื้อๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมส่วนมากจะเล่นยื้อๆประมาณหนึ่งนะครับผมมาดูกันแล้วก็ต่อมานะครับผมสำหรับตัวของ RTA กันบ้างนะครับผมส่วนมากตัวน้องเก่งคอนเทนต์การตีคนเดอร์นะครับ RTA เนี่ยมันทำรูไม่ถึงขนาดนั้นนะครับรูมันค่อนข้างแบบ อยู่ใน scope ที่เรียกว่าห่วยแตกพอสมควรเลยนะครับผม ตัวของวาธาตุน้ำผมช้าอยู่ยังช้าแล้วก็ไม่มีแม่นยำด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเอาแม่นยำเนี่ย crit rate ผมจะน้อยลงแล้วทุกอย่างมันจะน้อยลงมากๆผมเลยต้องตัดสินใจทิ้งแม่นยำนะครับเพื่อที่จะเอามาแบบเป็นแบบ speed สูงๆกับเลือดความถึกประมาณหนึ่งนะครับผม ตัวของวาธาตุน้ำมันใส่เป็นตัว Extra Turn แล้วก็ crit rate จริงๆเราสามารถใส่เป็น Extra Turn กับ Nemesis ได้นะแล้วแต่เราใช้งานเลยแต่ว่า rune ผมมันไม่ได้เอื้อขนาดนั้นครับทุกคนrune ประมาณนี้เลยครับนี่ rune ไม่ได้สวยมากครับเพื่อนๆ rune แบบกลางๆครับ rune กลางๆเลยนี่ประมาณนี้ มีการโดนแซวด้วยนะว่า WAN KUNG เลิกเก็บ rune ฟ้าได้แล้วนะWAN KUNG เลิกเก็บ rune ฟ้าแล้วเด้อ แล้วก็กันธาตุครับประมาณนี้ damage ธาตุไฟอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่า <coughs> ตัวเนี้ยเราสามารถใส่เป็น artifact กันธาตุได้กันธาตุลมกันธาตุน้ำก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า artifact แนวนั้นนะผมไม่ค่อยมีผมไม่ค่อยได้ฟาร์ม artifact เลยแล้วก็จะเป็นตัวของ artifact ธาตุ artifact ธาตุเนี่ยด้วยความที่แม่นยำมันไม่มีมันก็เลยต้องแบบเพิ่ม แม่นยำตรงนี้ให้มันเยอะๆนะครับผมแม่นยำแบบ 20% อย่างเงี้ยคือแบบบึ้มบั้มซัมเบนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ replay ว่าผมใช้วาน้ำในการเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับผม มาดูกัน วาน้ำส่วนมากผมจะหยิบเป็น first pick ก็ได้นะครับผมหรือเป็นดับแบบส่วนๆก็ได้เหมือนกันนะครับผมนี่ใช้วาน้ำนะครับผมวาน้ำเนี่ยเราเอามาถึกเลยนะผมจริงปื๊บๆนะครับดูดฮิวปื๊บๆแมตช์นี้เหมือนวาน้ำจะไม่ได้เฉิดนะครับแต่ว่าดูดีๆนะวาน้ำเนี่ยคือเอามาแทงให้เพื่อนได้อยู่นะครับผมจริงปื๊บ ปื๊บ ปื๊บนะฮะปื๊บปื๊บ ปื๊บปื๊บปื๊บวาน้ำตุยครับทุกคือเหมือนกับว่าทุกอย่างอ่ะเขาจะไปหนักที่วาน้ำเลยเว้ยที่แบบพยายามโถมโถมโถมที่วาน้ำโดยตรงครับทำให้เราแบบเพื่อนเราอ่ะมันสามารถมีโอกาสได้ยืน turn บ้างนะผม ประมาณนั้นนะครับ วาน้ำนี่แบบมันไปแทงให้เพื่อนทำให้เพื่อนแบบเราได้เล่นฟรีหลายจังหวะนะครับเมื่อกี้ถ้าไม่มีวาน้ำแบบแทงอ่ะเราสามารถไปได้เลยนะเพื่อนๆนะ อันนี้เรียบร้อยครับผม3อันนี้3พ่อหนุ่ม3ไฟด้วยผมแล้วก็วาน้ำต่อครับวาน้ำเนี่ยผมหยิบเยอะมากๆนะสำหรับในการเล่นคอนเทนต์ RTA ผมหยิบเยอะจริงๆนะผมประมาณนี้วาน้ำวาแสงเนี่ยผมจะเล่นคู่กันบ่อยนะผมจริง เกมนี้ก็เกือบแพ้นะผมแต่ว่าพลิกกลับมาได้เพราะว่าเดี๋ยวดูกันว่าเพราะอะไรนะวาน้ำโนหนึ่งนะบอกเลยจืบ จังหวะของเรานี่คือผมพยายามเก็บวาแบบวาไฟให้ได้เยอะที่สุดนะเพราะว่า วาไฟนี่มันเป็นผมเล่นแวมไม่ได้แวมเขาเล่นเคาน์เตอร์ทุกคนถ้าแวมเล่นแวมเขาเคาน์เตอร์มาเนี่ยเกมเปลี่ยนเยอะนะครับผมก็เลยพยายามจะเล่นตัวของวาไฟให้มันได้เยอะที่สุดครับเพราะว่าวาไฟเองอ่ะมันมีชุบนะครับผมปวดหัวมากตัวนี้สังเกตนะวาน้ำเนี่ยพยายามเข้าแล้วก็พยายาม healing ให้เพื่อนเรื่อยๆนั่นเองครับผมทำให้ตัวของอีฟีดเราไม่ตายสักทีนะทุกคนคือถึกมากแม่จ๋านะครับผม วาน้ำมันสามารถ heal ได้เรื่อยๆแบบนี้นะครับผม heal เรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันสามารถ heal ได้เรื่อยๆและ damage แรงด้วยนะต่อที damage เจ็บมากนะผมสำหรับตัวของวาน้ำ skill 2ทีเนี่ยคือโล่แบบโล่ตัวของไอ โล่ตัวของผู้กันโล่ตัวของนกแก้วเนี่ยแทบจะแตกได้เลยนะผมคือมันจิ้มแรงมากๆนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับผมหยิบหลายเกมยอมรับว่าวาน้ำผมหยิบหลายเกมมากๆนะครับผม ส่วนมากก็จะเล่นเป็นเกมรับซะเยอะนะครับผม ส่วนมากผมจะเล่นเกมรับซะเยอะประมาณนี้นะครับ วาน้ำผมจะหยิบเป็นแบบรับสวนไม่ค่อยหยิบเป็นรับโถมมากนะครับผมไม่ค่อยหยิบเป็นรับลึกมากจะหยิบเป็นรับสวนนะครับผมอันนี้คือตุยนะผมตุยอย่างไวนะผมจริง แป๊บอันนี้เกือบตุยปึ๊บแล้วก็ healing ขึ้นมาได้เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผมจังหวะนี้คือจังหวะได้โคตรเฟี้ยวป๊าบอันนี้พยายามเก็บเสือก่อนเพราะว่าถ้าเก็บเสือได้คือเราชนะเลยนะผมจริงถ้าเก็บเสือได้คือเราชนะเลยทีนี้มันเวลาที่มันเอามาเล่นกับลากูนี่มันเป็นตำแหน่งที่แบบมันโคตรดีเพื่อนๆจริงเพราะว่าตัวของวาน้ำแล้วก็ลากูนี่มันสามารถ support กันไปกันมาได้ครับผมแบบเก่งมากนะครับผม ปึ้มอันนี้เห็นไหมจิ้ม skill 1เสร็จปั๊บเมื่อกี้คือตัวของวาฆ่าได้ปั๊บมันไปจิ้มตัวอื่นเลยแบบ random นะครับผมเราไม่ได้เลือกนะเมื่อกี้ เห็นไหม healing ให้เพื่อนด้วยแล้วก็สามารถแช่แข็งแล้วก็แจก slow ได้ทำให้ถึงของศัตรูเสียหายไปหลายแสนมากๆจริงๆครับทุกคนเนี่ยชนะแล้วนะครับผมโหเก่งมากครับยิ่งเล่นคู่กับวาแสงนี่คือแบบเอาเรื่องพ่อหนุ่ม แล้วก็ นี่ส่วนมากจะเล่นเป็นทีมแบบรับสวนซะเยอะนะครับส่วนมากจะเล่นทีมรับสวนซะเยอะนะฮะ ประมาณนี้เห็นไหมวาน้ำผมได้เฉิดฉายแบบตลอดเลยฮะ แบบนี้ก็เกือบซวยเหมือนกันนะครับแบบนี้ก็เกือบหลับแต่กลับมาได้เหมือนกันนะฮะจริง เพราะว่าเรา extra turn บ่อยมากนะผม extra turn บ่อยจริงๆครับนี่ปั่นยับยับปั่นแบบผมรีบเอาจินไฟเลยอ่ะเพราะว่าจินไฟมันมีตัวหนึ่งที่มันสามารถสร้าง rebuff ได้เยอะทั้งเกาะแตกทั้ง re skill ได้พยายามตัด combo มันให้ได้เร็วที่สุดครับจินไฟนะก็เลยรู้สึกว่าพยายามเอาน้องให้สุดเลยอ่ะจริง แล้วก็ออราเคิลผม extra turn รัวๆปั่นยับยับนะฮะจริง จิ้มมาครับแล้วก็หลับโชว์ไปหนึ่ง step ครับผมฟาบก็ให้ จิ้มมาฮะตี ตีชนะแล้วครับผมเรียบร้อยเป็นไงวาน้ำนี่หลายคนบอกว่าเอ้ยจริงๆพี่เหมือนไม่ได้มารีวิววาน้ำเลยแต่ว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวของวาน้ำเองอ่ะมันเป็นจุดที่สามารถทำเปลี่ยนเกมได้นะ อ่ะดูกัน ถ้าไม่มีวาน้ำ combo มันก็ไม่สมบูรณ์ครับอันนี้เรื่องจริงถ้าไม่มีวาน้ำ combo จะไม่สมบูรณ์เลยครับ เพราะว่าวาน้ำมันฮิวได้มันแช่แข็งได้มันตัดจังหวะ combo ศัตรูได้ค่อนข้างดีมากๆครับอันนี้ไคลแม็กจะเป็นตัวของวาแสงนะครับผมวาทรงวาแสงเด้อนี่วาแสงแล้วก็ตัวของดูอิตนะครับ วาแสงกับดูอิตนะฮะ ปึ้มเห็นไหมฮิวทีคือเยอะมากนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วดูอิตเด้งแล้ว ฮิวไปหน้าสั่น พยายามรีบรีบเก็บตอนแรกเนี่ยผมพยายามจะเก็บเคียวนะแต่ว่าแบบโลโบมันได้จังหวะไงพยายามตี stun น้องก่อนนะครับเดี๋ยวน้องปวดหัวนี่เราก็ใบไปรัวๆครับผมเราเล่นเกมยื้อครับตอนนี้เราเล่นเกมยื้อแบบสุดๆนะครับ เห็นไหมมีการ healing ทั้ง2ตัวนะครับผมมีทั้งวาน้ำแล้วก็ตัวของลาคูนี่นี่คือฮิวกันยับยับนะฮะแต่ว่าอันนี้คือเราโดนกดเกตแบบสุดๆนะครับผมจิ้มไปแล้วเกือบตุยครับผมแต่ว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ดูอิดกลับมาฮิวครับผมโอ้โหดูอิดกลับมาฮิวครับผมจังหวะคือเสียวขวานมากแล้วก็จิ้มไปขี้แตกครับแล้วก็แช่แข็งไปฮะแล้วก็ตบไปหูลูบเลยจังหวะนี้สวยงามมากๆสำหรับตัวของน้องตัวของดูอิดเนี่ยอันนี้คือดูอิดมันจะแบกนะผม แต่ว่าถ้าไม่มีวาน้ำก็ไม่มันไม่สามารถยื้อเกมได้ขนาดนั้นนะมันจะมีจังหวะวาน้ำกับลาคูนี่อ่ะฮิวกันแบบชิ่งกันประมาณหนึ่งด้วยนะครับผมประมาณนั้นนี่คืออีกตัวหนึ่งที่เก๋มากๆนะครับผมแล้วก็คอสซีซั่นนี้คือสวยมากแม่จ๋านะครับสำหรับตัวของวาน้ำเนี่ยเดี๋ยวให้ดูครับ คอส RTA สวยคอสซิกวอสวยมากสวยแบบสวยไปทิ้งเลยอ่ะมันสวยเกินดูนะดูนะ นี่โคตรสวยทุกคนดู สวยจัด สวยมากสวยมากสำหรับตัวของวาน้ำในคอสซีซั่น ซีซั่นที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้28หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะว่าของรางวัลซีซั่นไหนผมลืมแฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้โฟกัสซิกวอล แบบทัวร์นาเมนต์สักเท่าไหร่นะฮะโอ้โหโคตรเท่อินเนาะอีหอยเท่ๆสวยสวยมากสวยมากครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe WAN KUNG ด้วยเด้อ